สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกเปรวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตเหทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจา อัทโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตาทโหเสียยังโคภควาสเกสุวิหารติกเปรวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาธิงปัญจ มเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจายันนูนมยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวายกัมมันตังอัทังสุเอกัมมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกมังคาทังอภาเสมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อากตัมมหาอิมังธัมมสมยังทกิตาเยวะอปรชิตาสังขันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสตตาภิกขโวสมาทังสุกิตัง อัตโนชุกมะกังสุสารถีวเนตานิขเหตวาอินทริยานิลขันติปันทิตาเต อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาเสเคตวาคีลังเคตวาปริคังอินทกีลังโอหัจจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลจักุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอภาสิเยเจกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเตอัตโคภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุโสเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังขัญจาเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอหิสุงเสยถาปิไมหังเอต ระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอต ปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิตสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตเยสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาทสาธุกัง มนาสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตตะโวจา สิโลกมโนกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรมนาสาสุธาวิปัสสันนมนาวิราพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปีระวัฏเวตตัวมันตยีสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังอเปเกสตามัทธคุงสสาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอัตสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุงอเปเกนตา มัทธสุทะคุงทิสาสภาพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญายววคิตวานจักขุมาตโตมันตเยสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากปิระวัตวายทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาหิมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคาอานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคาหิโก โสปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาตตาระโตปัสสสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันตานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตาระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทลมนะ อัตถังสุวรรณิกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาคูวัญจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจะกินโนคันโตนิคันทุจะปนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมภารุสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันทปาสหะราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจักกากัมภารสตราคูปายคาสหยติพิยามุนาทตารธาจาคุณาคายสัสสิโนเอราวันโน มหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนามัจฉปตาจิตาราสุปันนาอิทิเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาเสสุปันนโตเขมามากาสีพุทโธสนาหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหเตนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสสิติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุกิติจะปหาราโทนมุกีสหสตัญจะภลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอคุเทวา ยสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตอนาวันโต ยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหาริจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาคุมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุเรนทโททัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชาลมัคคิสิขาริวาริทกา จาโรชาจะอุมมาปุปานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิราคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมานามานุสามานุสุตตมา จิตตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาคูเวคณาสาสหโอทาตคายหาปาโมคาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาราคชา มิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามะกตกะจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจาสวะนิมานรติโนอาคูอัฏฐคูเรนิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเตเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนมนาสวังทะเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิติมโตสหสันนัง สันนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิทิงวะนังสหสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิจิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถาอิสราคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มารเสนาภิกามิปัสสกันนะหสามันทิยังเอถาคันนะหถาพันธาธาราเคนะพันธามัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกรหาเสนังอเปสเย ปานีนาตละมาหัจจาสังสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธานายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุตโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะ ตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปินชยงสัพเพวิคิตาสังฆามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ